สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อใหญ่เพิ่นมารับงานเนาะ รับจอบรับจอบ เด้กิ่งเทิงกิ่งเทิง เอากิ่งเทิงออกก่อน
ต้องบ่ใส่มันได้ให้ยืน
เออใส่บันไดอย่างแล้วขนาดนั้นก็ได้
ใส่ยืน คันว่าเอาแต่กิ่งออก
เออเอาแต่กิ่งออกก่อนแล้วก็เอาต้น แล้วเอาต้นที่หลัง
อ๋อถือว่ากิ่งนี้เอาออกหมดมันบ่
เออเอาออกเบิดเลยบ่ต้องเหลือเพราะต้นไม้แล้วก็ออกเบิดเลย
อันนี้ดู
ยืนตัดก็ได้
เอา
โอ้ เออกองไว้หน้าบ้านเลยเดี๋ยวเจ้า อันนี้เด้อเก็บเด้อ เดี๋ยวเขาเอาฉลมีดเอามีดก่อน มันนี้ผ้าพ่อใหญ่เพิ่น มาหลับเนาะหนึ่งหลังหลังนี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อยบาท หลังนี้ก็คุมอยู่เพราะว่าอยู่ในโครงการเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น ข่อยเองรับงานเนาะถ้าพ่อใหญ่ปรากฏรับก็สิถือคณะเพิ่นบ่เป็น ข้อยก็เลยว่าต้องรับเอง เดี๋ยวไปลุยกันเลยรอเบิ่งตอนจบ ใช่
เบิ่งตาจ้ะ
อ๋อหาก
คันมันมีหากมันบ่เข้าก็
หากลายดิ
ออก
พวกนี้แบบบ่ใช่ไม่ค้ำก็ได้เด้ เนาะ เบิ่งหากเนาะ อันนี้พี่อ่านป่าเรายานแบบท่อน้ำมันแตกนะพวกนี้ พอรากต้นไทรมันจะลงลึก ลงลึกแล้วมันจะไปทำแบบพื้นพื้นบ้านก็สิแตกแล้วก็ ท่อก็สิแตกเนาะ ป้าเลยสั่งให้เอาออก
รับเด้อ
ไม่ต้องหับดอก ไม่ต้องหับไม่ต้องหับ มันมาให้ได้มันมาให้ได้นี่ ตัดอ่ะ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย แล้ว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 ป้ารับส่งรถพุ่น ส่งรถเข็นเลย ป้า โคตรใหญ่เลยวะ โอ้ เรียบร้อยโล่งเลย โล่งเลยโล่งเลยเลียแต่หาก
ติดดิ
ต้องทุบบ่
ติดรั่ว
กระถางนี่ทุบได้ไหมป้า ใช่ครับเพราะว่ามันออกยาก นี่ทุบเลยแล้วบ่
ทุบไปไหน
เดี๋ยว
ทุบสองใบเลยเหรอ
น่าจะใบหนึ่งได้อยู่นี่ผมว่าน่าจะใบนี้นะเดี๋ยว ใบนี้ได้ไหม เดี๋ยวจะลองถ้าว่ามันเอาออกไม่ได้ก็ทุบละ เดี๋ยวจะลองก่อนลองเอาออกก่อน
ถ้าเอาออกได้ก็ไม่ทุบพี่
ใช่ใช่ใช่ลองก่อน
ถ้าไม่ได้รากมันใหญ่นะพี่ มันทะลุหมดเลย
เอาต้นนี้ออกก่อนเนี่ยเอาต้นงอกออกก่อน
เออ เดี๋ยวผมเอาต้นนี้ออกก่อนแล้วค่อยเอาต้นนี้ออกก่อน
ปอ อืม โอ้ ติดเลยตัวเดียว มันเหนียวน้ำย่างมัน เรียบร้อย
เรื่อยยนต์เลยเนาะ
อืมเขาเลื่อยนั่นขนาดเลื่อยนั่นยังติดมันมันย่างเด้มันมันเหนียว มันเหนียวยาง โอ้หากมัน
เหล็กเหล็กตรงนี้ เข้าในเลยนะพี่ตะตะข่ายเนี่ยติด
ติดด้วย
ลากเอาเข้าไปเลย
ติดเลยพี่อันนี้ติดกับนี่เลย อ๋อ งานหยาบมันนี่ มันนี่เจองานหยาบเด้อมันนี่ก็พญาปรากฏเพิ่น เจองานหยาบเลยจ้ะ มันติดติดหัวไปเลย อันนี้ป้าปลูกตั้งแต่ ข่อยมาทำงานอยู่ที่นี่เนาะ เจ็ดแปดปีเลย
หกพอ
หอดแล้ว หอดต้นนี้
ก้อนหัก
ต้นนี้จะเข้าเจ็ดปีแปดปีแล้วนะป้าตั้งแต่ป้ามาอยู่เนาะ ต้นนี้ที่ป้าปลูกตั้งแต่ป้าเข้ามาอยู่เนาะ น่ะแปดปีแล้วนี่ เจ็ดปีแปดปี
ขึ้นไหมพี่ลากโอ้
ลากพี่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  ต้องมาตัดรากข้างในก่อน ยังยังห่างข้างในเนาะ
เออ
โอ้ หากใหญ่หรือหาก อ๋อ เรียบร้อยหนึ่งต้น เรียบร้อยเลย ถอนออกเรียบร้อย โอ้ ต้นนี้คือมันง่ายแท้เจ้าเห็ด ฮะ ก้อยหลังนี่จบไป งานหยาบ งานหยาบของพญาปรากฏ อ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในโล่งเลย นี่พี่เขาจัดต้นไม้ใหม่ เรียบร้อยสวยงามมัน สวยงามดีเนาะ จบไปสำหรับหลังนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สิพากันแกเอาไปทีมอีก เดี๋ยวต้องใส่รถถีบดึงกันไป อันนี้เอาไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ รอบหนึ่งก็จะเอาไปแบบลำต้น ลำต้นแล้วก็หากดินพร้อม อันนี้ก็จะไปแบบกิ่งใบมันเฉยๆ สองรถหลังนี้ ไป โอ้ ไปแล้ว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  ตามน้ำประทัน อ๋อ ขนาดว่า มันบ่แดดเด้นี่ ยังหอนพ่อพี่น้อง โอ้ ถ้าไปแดดจักสิทำได้ละ ได้อยู่เดี๋ยวเขามาปั๊บ เขาบ่เห็นดอก เขตก่อสร้างมันไปได้นี่เขาแป้งทางเพื่อยานอัน โฟแมนขับรถมาแล้วยานงูหรือว่ายานแบบโจรมัน เขาเลยตรงนี้ เรียบร้อยจบไปสำหรับหลังนี่ มากระทินใช่เลยมากระทิน เรื่องเงินที่พี่เพิ่นให้มา นี่ แปดร้อยบาท ของแท้ของแท้นี่ แปดร้อยบาทอะไรนี่ เป็นจะได้ได้แปดร้อยบาท
ไปเปลี่ยนเงินเก่าเงินไปก่อน
ห่านเพิ่นเอาอยากได้เงินใหม่บ่ อยากให้ไปเปลี่ยนอีกบ่เอาเลยก็แล้วคอยตัดเฮ็ดงานเลยคอยเอาเลยได้คอยบ่ได้โชว์ได้เรื่องเงินเรื่องครับ ยังสิว่าเงินเก่าเงินใหม่นี่ บ่ได้โชว์เลยได้คอยได้ เอาพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเนาะที่เฮาก็จะพากันไปเก็บ ของเก่าต่อ